ตอนนี้ครับผมพาผู้ชมมาอีกหนึ่งเกาะครับนั่นคือเกาะมุกครับอยู่ไม่ไกลจากเกาะกระดานครับเกาะมุกครับก็อยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมครับบริเวณของเกาะมุกเนี่ยเขาบอกไฮไลท์เนี่ยก็คือหาดทรายที่ ทรายนี่ขาวมากๆแล้วก็น้ำทะเลนี่ใสมากๆครับอย่างจุดที่ผมมานั่งครับก็คือเกาะมุกชาลีบีชรีสอร์ทครับเป็นรีสอร์ทที่โอ้โห ธรรมชาตินี่อยู่ล้อมตัวรีสอร์ทเลยครับแล้วก็รีสอร์ทเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับชายหาดมากๆครับเดินไปไม่กี่เมตรเนี่ยก็ถึงชายหาดแล้วฮะแล้วในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยก็หน้าตาน่าทานมากๆครับก็มีหลายอย่างครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกุ้งผัดผักสามสหายครับก็มีผักสามอย่างครับก็เป็นสหายรวมกันครับ อันนี้ก็เป็น สลัดกุ้งกรอบนะครับโอ้โหหน้าตานี่น่าทานมากๆนะครับเห็นแล้วคือแบบ ไม่อยากทานนะเพราะว่าเสียดายเพราะว่ามันสวยมากครับอันนี้ก็ทำมาจาก บะหมี่เลยนะฮะเส้นบะหมี่เนี่ยทอดให้กรอบเลยแล้วก็มาวางจัดแล้วก็ใส่กุ้งที่แบบตัวใหญ่ๆเลยนะฮะทอดให้กรอบนะฮะแล้วก็มาคลุกเคล้าก็เป็นสลัดกุ้งกรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับคุณผู้ชมครับ ห่อหมกทะเลในมะพร้าวอ่อนครับนี่ที่มาที่นี่ก็จะสัมผัสถึงอาอาหารที่เป็นทะเลแล้วก็สัมผัสถึงมะพร้าวที่จะอยู่ใกล้ๆทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาทอดครับคลุกกับซอสผลไม้ครับโอ้โหสีสันหน้าตาน่าทานมากๆครับ แล้วก็ตบด้วยนี่ครับ แกงจืดเต้าหู้นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาชิมอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราไปเดินชายหาดแล้วเราไปเที่ยวกันต่อครับคุณผู้ชม เป็น ซอสที่เขาทำพิเศษเลยฮะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาราดในตัวปลาที่ทอดออกมาเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ อันนี้ครับคุณผู้ชม นี่ นี่อันนี้ครับ กุ้งผัดผักสามสหายนะครับนี่ อืม อร่อยครับ นี่อันนี้ก็เป็นสลัดกุ้งกรอบครับนี่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย สดกรอบอร่อย คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับหลังจากที่เราได้ชิมอาหารที่อร่อยๆแล้วครับเราก็มาเดินเล่นที่ ชายหาดของเกาะมุกครับบริเวณนี้ก็จะเป็นชายหาดที่เขาเรียกว่าหาดฝรั่งครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะมุกเนี่ยชายหาดเนี่ยก็จะเป็นอ่าวนะครับแล้วก็จะมีหินที่เป็นสูงชันเป็นหน้าผาครับแล้วก็หินเป็นสีดำๆเนี่ยก็สวยงามมากครับคุณผู้ชมแต่ไฮไลท์ของเกาะมุกครับยังมีหนึ่งจุดครับนั่นคือถ้ำมรกตครับซึ่งอยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปถ้ำมรกตที่เขาบอกว่าสุดยอดจริงครับเดี๋ยวกัปตันเรือจะพาเราไปครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กเพื่อคนรักสุขภาพที่ร้านวสันต์ทุกสาขาไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส